สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมท่านผู้ชมครับ เลขวิ่งนนทบุรีนะครับ ตอนนี้แม่นนทบุรีอยู่ในสายนะครับ เลขวิ่งแม่นๆนะครับผม เลขวิ่งนี่เดินดีนะครับ งวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ แม่เพิ่นให้เด่น 6 กับ 2 นะครับ 6 มา 46 เด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นว่าจับคู่แล้วแต่ผู้มัก อันนี้แม่เพิ่นจับคู่ให้ตัวที่แม่เพิ่นจับมา แม่เพิ่นว่าจับคู่มีงวดเข้ามีงวดบ่เข้า แต่ว่าแม่เพิ่นว่าเลขวิ่งนี่เดินดีท่านผู้ชมนี่ครับ ตอนนี้แม่เพิ่นก็อยู่ในสายนะครับ จะพามารับชมนำกัน มาฟังนำกัน งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เลขวิ่งนนทบุรีนะครับ แม่นนทบุรีอยู่ในสาย ท่านผู้ชมไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีแม่นนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
กินข้าวเย็นหรือยังแม่
กินแล้วแม่เฮ็ดอันหมี่กะทิกิน
โอ้ นะครับ หมี่กะทิบ่ได้กินโดนเลยที่แม่ อยู่บ้านเฮาก็บ่ได้กินโดนเด้
เพราะว่าพ่อเราอยากกินก็เลยเฮ็ดมื้อนี้
ครับ ก็เพิ่งกินข้าวอิ่มท่านผู้ชมนะครับผม ได้กะเพราเนื้อไข่ดาวแม่กินง่ายๆ
โอ้
ครับ ที่แรกว่าจะเอาเนื้อมาก้อยนั่นละ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเป็นเฮ็ดกะเพราครับผมกับไข่ดาวครับ
เห็นบ้านเฮากินเลยกินเป็นตาแซ่บอยู่ แต่ว่าแม่บ่กล้าว่าบ่าวเฒ่าก้อย แม่ต้องคั่วก่อน
ครับ ผมก็ดิบบ่ปานใดดอกแม่ เดี๋ยวนี้ก็กิน <coughs> ก็กินอยู่พอสี่ห้าคำมันสิแม่ แต่ว่าก็ธรรมดาก็กินสุกครับ ซุมื้อนี้ก็ได้ ก็จะคั่วสุกครับ
มันสินั่นจับไปเรื่อยๆเด้ บ่าวเฒ่า มัน ครับ มาเลี้ยงไปทั่วทีปเด้ กินของดิบ
ช่วงนี้แล้วแม่งานบุญหลายนี่ ช่วงบุญกฐินนี่ เดือนหน้านี่มีแต่บุญกฐิน
แม่น บุญกฐินเดือนหน้าหลายโพด เพราะว่าออกพรรษาเนาะ
แม่น ออกพรรษาแล้วก็บุญกฐินครับ
อย่าถืกเลขเป็นแสนคือเพิ่นเด้เนาะ บ่าวเฒ่าไปหาทำบุญเนาะ
แม่นครับผม แม่น งวดที่แล้วนี่เลขวิ่งกับแม่นอยู่นะแม่เนาะ
แม่น
ครับ ให้วิ่ง 6 กับ 2 ท่านผู้ชม แม่นว่าเด่นทั้ง 6 และ 2 มีโตจับคู่ตัวใดแม่นว่าเอามาจับ 6 กับ 2 ได้เลย แม่นว่าเด่นทั้งคู่นะครับผม แม่เพิ่นไปจับ 69 แม่เพิ่นก็บอกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ จับคู่มีเข้ามีหลุด แต่ว่าเลขวิ่งแพ้แม่เพิ่นนี่เดินดี เดินดีนะครับ งวดนี้เป็นจังได จะมาคือเซียนอื่น คืออาจารย์บ่ ครับ
นี่ของแม่ล่ะบ่คือหมู่
ครับผม จังไดคือว่าบ่คือหมู่แม่
เพราะว่าของแม่ได้ 2 กับ 3 งวดนี้
ได้ 2 กับ 3
ครับ
โอ้
แม่จับคู่ แม่ก็จับคู่ 25 35 แค่นี้แหละ
แค่นั้นบ่แม่
แม่น กลับเอา
เอาท่านผู้ชม แม่นนทบุรี บ่หลายคู่ บ่หลายตัว บ่หลายคู่ท่านผู้ชมนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 วิ่ง 2 กับ 3 ที่แม่
ครับ
นะครับ เพิ่งเห็นของแม่นนทบุรีนี่ ฉีกจากอาจารย์อื่น ตอนนี้ 10 สำนัก 20 สำนัก 100 สำนักนี่เด่นแต่ศูนย์มาทั้งนั้น ทั้งนั้น
มัว
ครับ วิ่ง 2 กับ 3 นะครับ
ครับ
2 กับ 3 นี่เด่นส่ำกันบ่แม่
ส่ำกัน
เด่นส่ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ 2 กับ 3 นี่เด่นเท่ากัน
แต่ว่าแม่จับ 5 ใส่ตัวเดียว
ครับ 25 35 หรือ 52 53 เนี่ย
ครับ กลับเอา
แม่จับให้คู่ใด
25 52 35 53
เอา
แบบบนล่าง
25 กับ 35 กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ 25 35
แต่ว่าแม่นักล่าง
เอาแม่ เลขวิ่งของแม่นี่มาบนเด้ 6 นี่เห็นบ่
มาทั้งบนทั้งล่างของแม่นะ
แต่งวดที่แล้วนี่ 6 มาบนเด้ครับ
แม่น มันได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
หาลางวด หาลางวดก็มาทั้งบนทั้งล่าง หาลางวดก็มาแต่บน หาลางวดก็มาแต่ล่าง
เอาแม่ หาเขาเจ้าเด่นศูนย์มา เขาเจ้ามาจับใส่ 20 30 นี่ ก็จะประมาณ 20 30 บ่
ยังวะ แม่ก็ว่าเหมือนกันล่ะ ครับ ถ้ามา 20 30 เฮ็ดจังไดของเขามีศูนย์ ของแม่มี 2 กับ 3 แม่ว่า
ครับผม ท่านผู้ชมครับ ครับ
เขามักบ่ทันศูนย์
ถ้าศูนย์นี่มันในสูตรผมมีศูนย์นี่เลยแม่ มี 0 กับ 1 สูตรคำนวณที่ผมลงไปนะครับ ชุดบนอย่างเดียว เด่น 0 1 2 ตัดเด่นมากคือเด่นที่ 0 กับ 1 0 นี่ก็เด่นติดชุดเด่นอยู่แม่
ถ้าเบิ่งเลขธูปบ่าวเฒ่าเทื่อหนึ่งก่อน
แม่นครับ
บ่าวเฒ่าที่จุดวันพระนี่หรือสิวันพระ
วันพุธนะแม่ วันที่ 29 ครับผม จุดวันพระไง ครับผม
เลขธูปบ่าวเฒ่าก็แม่นเด้
แม่นแม่ เพราะว่ามื้อนั้นผมได้
แม่ยังว่าอยู่บ่าวเฒ่า บ้านเลขที่บ่าวเฒ่า 78 เอ้ย 4884 มันบ่ไข่เข้า มันสิบ่เป็น 44 ซะบ่
มันเป็นบ้าน
ยังคิด บ้านบ่ได้ เพราะว่าเลขออกมา 44 ล่าง โอ้โห
บ้านเลขที่ 48/4 นี่แม่ บ้านเลขที่ผมนะ
บ้าน นั่นแล้ว
บ้านเลขที่ 48
84 มันบ่ออก มันสิเป็น 44 แม่ว่า
ผมเนี่ยที่จุดได้เนี่ยเห็นเป็น 484 อยู่ แต่ว่าผมว่าเพิ่นบังบ่ เลข 4 มันเห็นบ่คือชัด ผมเลยให้เขียนเป็น 481 เพราะว่าถ้า 4
เห็นชัดเด้บ่าวเฒ่า
ครับ
แม่เห็นชัดเด้ ธูปบ่าวเฒ่าเอาให้เบิ่งน่ะ
ครับ
มันเป็น 484
เอานะครับ ท่านผู้ชม 5 ติด 0 นะพี่น้อง 50 มากะกันนะครับ 20 30 มันบ่แม่
แม่น แม่น
หามาติดเลขดังพี่น้อง จับใส่ 0 นะแม่เนาะ
เพราะว่ามันบ่มีตรงกันกับเจ้า มีแต่เจ้าศูนย์ทั้งนั้นของแม่ 2 กับ
ครับ
3 ต้องเอา 20 30 จังซี่น่ะ
เอา แต่ว่าของแม่เพิ่นคือ 25 35 แค่นั้นเด้อพี่น้องเนาะครับ ถ้าเลขดัง เลข 0 ถ้ามานี่แม่เพิ่นว่าจับใส่ 2 กับ 3 เลยนะครับ ก็เป็นตัวกัน ผู้ใดบ่มักกะซ่าง 20 30 เพราะแม่ของแม่เพิ่นแค่ 25 กับ 35 ท่านผู้ชมนะครับ เอาไปเบิ่งนำกันครับ แม่นนท์ครับแม่
แต่ว่าก็บ่ประมาทของเพิ่นดอกเนาะ เนาะ เนาะ
ครับ
เฮาก็บ่ประมาทเพิ่นดอก
นี่งวดที่ผ่านมานะครับ วิ่ง 6 กับ 2 เลขวิ่งนี่คือมั่นใจเลยแม่นบ่แม่ บ่พลาด
แม่น
นี่ครับ งวดที่ผ่านมา 6 มา 46 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เลขวิ่งนนทบุรีนะครับ ของแม่นนทบุรี สายของแม่นนทบุรีเพิ่นนะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นให้วิ่ง 2 กับ 3 เด้อท่านผู้ชมเด้อ บนล่าง แม่เพิ่นจับคู่ให้แค่ 25 กับ 35 แม่เพิ่นว่าสายอื่นเขาเด่น 0 มา แม่เพิ่นเลยว่าจับใส่เลขวิ่งแม่เลย 20 30 อันนี้แม่เพิ่นจับใส่เลขเด่นเพิ่นเนาะครับ คัน 0 เพิ่นมาแม่นบ่แม่
แม่น
คัน 0 มาก็จับใส่เลขวิ่งแม่เพิ่นเลย กันซื่อๆดอกพี่น้อง กันนะครับ 20 30 เพราะว่า 46 มันมาแล้ว มันยังมาอีกได้เด้แม่ 20 02 มันยังมาอีกได้เด้เนี่ย
แม่น ผู้ใดก็ว่า 46 มันบ่ออกดอก มันออกแล้ว
ฝันบ่งวดนี้ ฝันไปหรือจังได
บ่ทันได้ฝันอยู่แม่ ซื่อๆอยู่ ฝันตั้งแต่พุ่นก็บ่เคยฝันอีกแม่บ่าวเฒ่า ตั้งแต่ ครับ บ่าวเฒ่าถามแม่เทื่อสุดท้ายอีกแม่ บ่เคยได้ฝันอีกเลย
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ อันนี้แม่ว่าถ้า 0 เพิ่นมาก็จับใส่ 2 กับ 3 เด้อพี่น้อง เป็นตัวกันไว้ซื่อ แต่แม่เพิ่นให้แค่ 25 กับ 35 แค่นั้นนะครับผม บ่หลายคู่ แม่เพิ่นเน้นเลขวิ่งแม่นบ่แม่
แม่น
ครับผม วิ่ง 2 กับ 3 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอาแคปหน้าจอพี่น้องนะครับ แม่นนทบุรี เลขวิ่งนนทบุรีเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม แม่เพิ่นว่าเข้าทุกงวดนะครับ เดินดีครับผม แคปหน้าจอ ครับ
แม่ลืมบอกบ่าวเฒ่า
ครับ เลขวิ่งนี่หาลางเทื่อกับมานำกันติแม่
แม่น
มาด้วยกันได้
แม่น
2 กับ 3 นี่ก็เป็นเลขไม่ยากคือกันนี่แม่ 2 กับ 3 นี่ เลขสอง
แม่น 2 กับ 3
เลข 2 3 นี่
แต่ว่ามันก็เคยมาอยู่เด้บ่าวเฒ่า
ครับ
มันก็เคยมาอยู่ แต่ว่ามันก็มายาก
มาได้แม่นบ่
โดนๆ มันสิมาทีหนึ่ง
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ เลขวิ่ง
อันนี้มันหลายงวดแล้วเด้บ่าวเฒ่า มันบ่ได้มานำกันนะ
ครับ
บ่ได้มานำกันหลายงวดแล้วเลขวิ่งนี่นะ
ครับ ผมว่าบ่ กับบ่มานำกันดอกแม่งวดนี่
แม่น
2 3 นี่ จังว่าผมเลยว่าไปจับใส่เลขที่เพิ่น เลขมันมาแฮง ผมก็ย้านบ่มาอีกดอกศูนย์นี่แม่ ในความคิด
แม่ก็ว่าจั่งซั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมีแต่เจ้าว่าแบบว่าให้หนัก 08 80 นี่แหม
แต่ว่าเห็นของแม่ โอ้ ฉีกแหวกแนวมาเลยตัวนี้ 2 กับ 3 นี่ ครับ 25 35 นะแม่เนาะ
แม่น
ครับ เอานะแม่เนาะ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนแม่ส่ำนี้แหละครับผม
ครับ
เป็นจังได๋ แซ่บบ่หมี่กะทิ
แซ่บคัก
แซ่บคักนะแม่เนาะ
ครับ
ต้องกินกับใบหยังก็แม่ ผักอีเลิศ ภาคกลางเขาเอิ้นว่าหยังก็คือแม่ ชะพลูบ่
ชะพลู ใบชะพลู
ใบชะพลูเนาะแม่เนาะ หอมเข้ากันดีแท้เด้
แต่ว่าแม่ว่าสู้หัวปลีบ่ได้
หัวปลีติแม่
แม่น หัวปลีไปซอยหั่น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 เป็นฝอยกันละ
<laughs>
ครับ
เอาครับ ขอบคุณครับแม่ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ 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 ครับ
ครับผม ท่านผู้ชมนะครับเนาะ แม่นนทบุรีครับ เลขวิ่งนนทบุรีนะครับ เลขวิ่งสายนนทบุรีนะครับ วิ่ง 2 กับ 3 บนล่างนะครับ เด่นซ้ำกัน แม่เพิ่นจับคู่ให้ 25 35 เท่านั้นนะครับ แม่เพิ่นว่าถ้าศูนย์หลายสำนักเพิ่นเด่นมากก็จับใส่เลขวิ่งแม่เพิ่นเลย เลขวิ่งเพิ่นเด่นของแม่เพิ่นคือ 2 กับ 3 จับใส่ตัวเด่นที่เพิ่นดังๆ มากคือ 0 20 30 เป็นตัวกันแม่เพิ่นว่านะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้เฮงๆ ให้ได้โชคเด้อท่านผู้ชมเด้อ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ